โอ้
ผาดมาผดผาดมากเลยก็ได้
เรื่องเรื่องว่า
แม่ว่าเดี๋ยวนี้มันเบิดตอนนี้ยังมีตอนใหม่แล้วมันเบิดตอนนี้ยังมีตอนใหม่เราจะพบต่างได้ยันโหต่างโหต่างมาดูสู่คำพี่ก่อนที่ซื้อมาจอง
เศร้าเห็นอย่างประเทศได้พ่อสองนาทีอยู่
ฉันลืมไหวคู่
หมอลำบ่มีคู่มีบา
เสีย เอาก็เดินก็ไปก็สิไปหนามาหลังขอไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องเจ้าเพื่อพนาสกร ปีนี้คนหลายเป็นพิเศษเพราะว่าเขาเจ้าพ่อเจ็บบัตร ว่ามันสิเหยียบกันตายโลดซุ่มอยู่ทั้งหลังก็ต้องอีสาซุ่มนางอยู่ทั้งหน้าดอกค่ะตอนนี้ปวดเอวก็จะตายเลยออกก็ได้ แม่แค่มาหลายกระมูเป็นบานตำแย่ใช่บานตำแย่นั่นอยู่ใส่ มาเบิ่งตะบานอื่นดอกบานเนี่ยบานแต่ของประจานจักเทีย เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ เอาวันนี้ให้พี่น้องเบิ่งมาล่ำปฐมมวลมวลฉันก็สิรับมวลมวลบ่บู
บ่
นี่แล้วจะมากูกูสันโทกูนะคามโนกัสสะโปคอตามอ
งอ
แล้วจะมาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
นี่เราจะไง
เพคะ
พอนี่จะไงมึงเอาผัว มึงจะเอาว่าเอา
ลูกว่าเอาเพคะ
มึงจะเอา
พอนะ เอ้
เอาสียาวๆยาวๆต้นๆให้มาฟอนมาเนี่ย
เออ ไป มาแล้วโอ้ยหมอแค่กับหมอลำฟ้อนเกี่ยวกันว่ามันไก่ งูอะไรกัน
เอาละพอเอาละแม่ได้ยินกันละแม่ว่าดีได้ยินวอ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 น
นี่เราจะไง
เพคะ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
อีปอบมึง มึงสิมาวอนวอนนะกูแม่มึงยัง เอาอีฮานี่ปึกปนอสมอบ้านเสาดีปะเนี่ย
เอาคือสิว่าเขาเจ้าปึก
พอปึกยังได้เดี๋ยวเป็นอสมอใหม่ๆป่ะล่ะ
เออ
ไปอบรมแจกอ่าไส้อเบกไม่หยอดน้ำเรื่องไล่เพิ่นอยากไส้อเบกเพิ่นเพิ่นได้ไปใส่ปุ๋ยก็คือเขาขวด
เออ
หอดน้ำหยอดน้ำจักไม่ได้ปูเขาขวดปูได้ไส้อเบกเอาเขาขวดไปหยอดน้ำน้ำเราเบิดพนากันยังไง
งงกับหัวเออ
โอ้ยอีหาเพิ่นเฮ็ดเป็นหอ
ที่ มึงจะมาเซลกูเด้อแต่แต่ผู้บ้าแบบนี้เซลกูกูก็ศูนย์เลยเด้อ
อีบ่สวนนี่ยัง
เขาเซี่ยวจังไหนคือสี่ศูนย์กันหรอ
โอ้ยฉันอยากไปไหวหลวงพ่อมังแรงนั่นน่ะ
เออ
ผู้บ้าหัวตอกกำปั้นเด็กน้อยมันก็เบ้ากับว่าว่าอยากอายจังจังเม็ด
เอาเขาว่าว่าจังไหน
เย่เย่จะมาขึ้นอีแพ้ผ้าเสียงท่อง
มันก็ดีเพราะแห้งเลยตัวเขาท่วงมาคือแพ้วแพ้ว
แพ้พ่อจะได้ขอยี่พืชพับผุด มันคนละคนเลยเดี๋ยวนี้
นี่หาขันกูท่วงกูก็ถือว่ามึงคือถาดห้างไปพวกนี้
เดี๋ยวกูไปถึงประเด็น
ไปหาเสียใจเขาท่วงซื่อ
เห็นก็แซวกูไปศูนย์หาสแตกหยัง
ว่าซื้อในคนมาจักกันเนาะ
เว้ยแต่เขาทวงกูว่ากูคือไม่ยันฟินแลนด์กูยังซื่อๆอยู่ ซื่อ
ผู้เดียวกันกับทวงอีพ่อน่ะ
เออ
มาทวงลาลากันยังบ่ปาก
เขาทวงว่าจะได้ล่ะล่ะ
ทวงว่าลาคือน้องอุ๋งอิง
โอ้ยจะมาอุ๋งอิงเขาบังหนามึงอีอุกอัง เขาทวงจังทันทวงมึงสิอ้างพี่อ้างน้องแต่กูย่างไปเซเว่นหลังตลาดนี่เขาเจ้าว่าป้าเจ้ลุยตกมาปีนี้เจ้าทำมาคืองามคืออีแอนอรดีแท้
โอ้ยังก็เจงใจบ่อยนะ
สมกันได้แอนก็บ่อย
โอ้ยจะมาบ่อยต่อกันบ่อยจังสี่แอนป่านะคะ
มันบ่เป็นบ่อยซีดีไซหรอกไปเบิ่งแล้ว
สม
บ่อยยัง
บ่อยอุบล
งัวพัน
เบิดเบิดน้ำมันบ่อยว่าบุญกระไรให้ฉันเล่าอีกก็ครับท่านพ่อสองนาทีฉันเล่ามาหัน
เอออีนี่สวนก่อนเนาะ
แมนแมนแมนพี่น้องกำลังมวนกำลังห่าวกำลังซืน
เอา